ดีปีกับคนล้ม มีปัญหาเสี่ยงอัมพฤกษ์อัมพาตติดเตียง หลายคนมือเท้าชาลุกโอย นั่งโอยขยับตัวยาก รวมถึงคนมีปัญหาหลอดเลือดอุดตันเสี่ยงอัมพฤกษ์อัมพาตเส้นเลือดแตกตีบตัน หลายคนมีปัญหาเหล่านี้อยู่ มารู้จักพืชสมุนไพรทางเลือกดีๆ อย่างดีปี ซึ่งมีสรรพคุณช่วยสำหรับคนมีปัญหาหลอดเลือดอุดตัน มีปัญหาเสี่ยงฮีทสโตรกรวมถึงคนมีปัญหาติดเตียง ใช้ในส่วนของดอกดีปี 5-7 ดอกบดโขลกหรือตำก็ได้ให้ละเอียด เติมน้ำผึ้งพอปั้นได้ ปั้นโดยขนาดเท่านิ้วก้อย แล้วนำไปตากไปผึ่งลม เมื่อแห้งนำมากินทานก่อนอาหารเช้าและเย็นมื้อละ 2 เม็ด กินต่อเนื่องหลายคนที่มีปัญหาเลือดลมไหลเวียนไม่ดีจะช่วยทำให้เลือดลมไหลเวียนดีขึ้น ลดการอุดตันของเส้นเลือด ลุกเดินเซหน้ามืด วูบบ่อยเลือดลมไหลเวียนไม่ดี มือเท้าชา หัวลมอัมพฤกษ์อัมพาตโรคเหล่านี้ช่วยพยุงและทำให้ดีขึ้น มีผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตติดเตียงกินทานแล้วอาการดีขึ้น และหลายคนหายเพราะสูตรนี้เป็นอีกหนึ่งสูตรสมุนไพรทางเลือกทำกินทาน